อ่าสวัสดีนะฮะ วันนี้เราอยู่ในรายการ e l i c o r d Cast Gaming นะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ แอล บี เอ้ย เป็น Channel นะฮะ Channel เก่าเป็น ยู บี ที วี นะฮะ ตอนนี้เป็น LBP tv แทนนะฮะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ เสียงเบา ครัวขอปรับเสียงก่อนนะฮะ เสียงโอเคครับ ผมจะดังขึ้นนิดนึงนะฮะ โอเค ได้ยังครับ ฮะ เบาไป โอเค ช่างมันนะฮะ ได้ยินอย่างนี้พอละ วันนี้เราจะมาสอน การใช้โปรแกรม Fraps นะฮะ หรือว่าการอัดวิดีโอนั่นเองนะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะ เรามีโปรแกรม Fraps นะฮะ ไปหาโหลดมาได้นะฮะ จาก Google เราเข้าที่ Google กันก่อนเลย อ่ะ มีเพลงต่อต่อนิดนึงนะฮะ เข้าดี เอ้ย เราเข้าที่ YouTube ดิวะ โทษครับ ขอดึงไมค์กันครับ โอเค แค่นี้เสียงก็ดังขึ้นแล้วนิดหนึ่งนะ โอเค เอาเป็นเพลงเอ่อเอ่ออย่าทำอย่างนี้แล้วกันนะฮะ อย่าทำอย่าง อุ้ย ทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครโอเค อืม
มิวสิกวิดีโอเพลงอย่าทำอย่างนี้
โอเคครับ
เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่สนิทกัน
อ่ะ
มากตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ จบมาก็ได้ทำงานร้านวิดีโอด้วยกัน
โอเค
เอาใครเล่นดีฮะผู้ชายหน้าจืดชื่อไอ้เป๋ง
โอ้ย ดังไป โอเค ประมาณนี้นะ เอ้ย เข้าไปโหลดที่แฟลชนะฮะ
ผู้หญิงชื่อแก้ว น่ารักร่าเริง
เอ้ย เขียนผิด โอเคเราก็เขียนไปที่
ส่วนพี่แทนที่ร้านวิดีโอ หน้าตาดี
แฟลช
เท่
S U L L นะฮะ
ไอ้เป๋งมันไม่รู้ตัวหรอกว่า ความใกล้ชิดของแก้วที่มี
เข้าไปที่อันแรกเลยนะ
ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป
นี่ก็ดังไป โอเค นี่ครับ
เมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีละคู่นี้อะ
เฮ้ย บ้าเปล
แล้วก็ โหลดไปที่ เรากดโหลดที่ตรงนี้นะฮะ โอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ครับ โหลดไปแล้วยังงงอ่ะ นะ อะไรเนี่ย สักครู่ครับ อ่ะเมื่อเราเข้ามาที่หน้าตาเราก็จะได้ได้อย่างนี้มานะ อ่ะเราก็กดไปที่ดาวน์โหลดเลยนะ นี่ผมโหลดไปแล้วนะ เราก็กดเริ่มดาวน์โหลดไปนะ เราก็จะได้เป็นไฟล์แบบเออ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวหาก่อน เออดาวน์โหลด อยู่ไหนวะ แฟลชเนี่ย เนี่ยเราจะได้อย่างนี้มานะ อาจจะไม่เหมือนผมนะผมเป็นโปรแกรมพิเศษ เข้าดูวะ รอก่อนรอก่อน โอเค เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างนี้ เข้าไปที่ตรงนี้ กด yes password แล้วก็ถ่ายเอาเน็ตหาย กำ เฮ้ย เน็ตหายละ โอเคครับ เอา ยังไงกันล่ะ เอาเอา เฮ้ยงง เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววะเนี่ยเนี่ย แล้วเราก็ เรามาตรงนี้เลยกดอันนี้ ก็ตรงนี้ครับแล้วก็ไปใส่เลยนี่เป็น password โอเค เมื่อเราโหลดโปรแกรมแฟลชนั้นแล้วเนี่ย เรา กดเข้าไป นี่ จริงจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เรากดตรงนี้ ก็จะใช้โปรแกรมแฟลชในการอัดหน้าจอได้ เอฟ พี เอส นี่ เป็นตัวอย่างนี้ครับนี่ จึ๊กจึ๊ก เลือกได้ว่าให้ตัวเล็กอยู่ตรงไหน ถ้าจะให้ซ่อนนี่ก็จึ๊บอย่างนี้เลย อ่ะผมให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็นี่ผมตั้งไว้ตรงนี้ เลือกก็กดตรงนี้แล้วก็เลือกไปเลยนะ ตั้งค่าว่ากดปุ่มอะไรถึงจะเป็นตัวอัดนะกดอะไรอัด เอฟ เก้า มันตั้งให้อยู่แล้ว เลือกที่สามสิบ เอฟ พี เอส นะ เอออันนี้ถึงจะพอดีนะ ก็กดตัวนี้ไปนะโอเค นี่ เจ พี จี พี เอ็น จี ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ มันไม่เกี่ยวอะไรเลย อ่ะ เราก็กดอัดตามปกตินะ ถ้าเราแบบ เออ เดี๋ยวผมแนะนำรุ่นใหม่ โอเคครับ ไม่แบบไหนนะที่ผมใช้อยู่ อืม รู้สึกราคาประมาณร้อยห้าสิบอะ อยู่ไหนวะ อืม มันน่าจะมีในนี้นะ อยู่ไหนอะ ขอเวลาหาก่อนเสียเวลา อ่ะ เจอแล้วครับ อันนี้ นี่คือไมค์ที่ผมใช้อยู่ โห้ยโห้ย โอ้โห้ย ไหนละ นี่ ไมค์ที่ผมใช้อยู่ อันนี้ โอเค ราคาร้อยห้าสิบบาท นะ โอเคครับ โอ้ย นี่ไม่เกี่ยว เฮ้ย โอเคครับ แล้วก็ นี่ พอซื้อมาเสร็จแล้ว นี่ อัดคลิป เสียงมันไม่ขึ้นทำไงดีพี่ ก็ ไปที่ นี่แหละครับ สำหรับ Windows เซเว่น เอ็กซ์ พี ก็ง่ายๆครับ ผมก็จะมีอย่างนี้อยู่เหมือนกัน นี่ อย่างแรกจะไม่มีตัวสองตัวนี้อยู่นะ ทำไงดี ทำไงดีวะ เราก็กดที่ตรงนี้ ก็ เรากดคลิกขวานะ แล้วก็นี่ นี่ แล้วกดที่ไมค์ครับ ไมค์ โอเค เมื่อได้แล้ว ไปที่เลเวล นี่จะมีน้ำหนักเสียงอยู่นะฮะ เป็นเลเวลของเสียง เสียงดัง เสียงดัง อ่า โอเคครับ นี่คือเสียงดัง เสียงดังที่สุด สะดุ้งเลยสิ สะดุ้งเลย โอเค นี่เสียงดังขึ้นมา โอเค ขึ้นมาสองขีดแล้ว ตรงนี้ก็ขึ้นมานิดหน่อย พูดไม่ชัด ได้แล้ว แล้วก็มาปรับที่ตรงนี้ นี่ก็จะมีอันนี้ขึ้น แล้วก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลื่อนไปเลย อ่ะ จะ cast เกมอะไรก็เข้าไป cast เลยนะ อืม ก็สำหรับใครที่ ยังไงอะอยากจะ ร่วมรายการนะ อยากเป็นส่วนร่วมในรายการก็ ส่ง โพสต์ ชื่อสกายมาได้ ทางลิงก์ทางด้านล่างเลยนะ ชื่อสกายอย่างเนี้ยสกายเนี่ย โพสต์มาได้เลยนะจะให้เข้ารายการนะรับกี่คนก็ได้ครับรับรับได้หมด นะ แต่รายการผมมันจะไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ่ายได้เฉพาะวันหยุด นะปิดเทอมก็ถ่ายแม่งทั้งวันเลยนะ หรือว่าชวนผมถ่ายก็ได้ ออนทุกวันอยู่แล้ว นะ โอเค อีก จะเอาสิบนาทีเดี๋ยว เอาไงดี ส่วนคนที่อยาก รู้ ว่าใช้ Camtasia ยังไงก็ โอกาส ที่คุณ เอ่อโพสต์ ชื่อสกายมาผมก็จะสอนในสกายนี่แหละใครโพสต์มาผมก็จะสอนโอเค ผมสิบนาทีแล้วแล้วก็เริ่ม ยาว